วันนี้ พามาพบอีก หนึ่งท่าน ที่รังสรรค์ผลงานศิลปะ ไม้ ทำเป็นด้ามขวาน เขามีนามว่า ยูบา แต่ละขั้นตอนของเขา ก็จะทำด้วยความประณีต ละเอียด และใส่ใจ เพื่อให้ผลงานออกมาประทับใจ ลูกค้าของเขา อุปกรณ์เครื่องทุ่นแรงของเขามีเพียง ตะไบ ค้อน และก็ขวาน ที่เหลือเขายืมเอาครับ ขวานหนึ่งด้าม เขาใช้เวลาทำประมาณ1 วัน 1 วันเต็มๆเลยครับ ทำด้วยความตั้งใจครับ เพื่อให้ผลงานออกมาดี เพื่อให้ลูกค้าประทับใจ สิ่งที่เขาทำ เขาขอเพียงอย่างเดียวครับ อย่าต่อเขาเลยครับ อย่าต่อเขาเลยครับ อย่าต่อเขาเลยครับ